ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็คณะกรรมการตรวจติดตามประเมินผล โรงเรียนนะครับก็ได้มาตามคำสั่งของ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับเพื่อที่จะมาตรวจติดตามประเมินผล ตาม กฎหมายที่กำหนดนะครับซึ่ง ตามกฎกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า ต้นสังกัดต้องประเมิน โรงเรียนอย่างน้อยสามปีต่อครั้งนะครับ ในคราวนี้ก็เป็นการมาประเมินตรวจติดตามของโรงเรียน The Act นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทกวดวิชา โรงเรียนนอกระบบนะครับ ตามเกณฑ์มาตรฐานที่ กำหนดซึ่งเราได้มาประเมิน ใน สิบสองมาตรฐาน ยี่สิบแปดตัวบ่งชี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการ รักษาคุณภาพให้โรงเรียนได้ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพเพื่อที่ไปสู่ ตลาดนะครับที่จะให้เด็กได้มีคุณภาพแล้วก็ไป ในการศึกษาในระดับสูงขึ้นนะครับ ในภาพรวมของการตรวจติดตามประเมินวันนี้ โรงเรียนเอ็กก็ได้เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการตรวจนะครับก็เป็นไปตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ที่กำหนด รวมถึงเรื่องของ สร้างภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมนะครับ ในการ ในการเตรียมรองรับการตรวจแล้วก็เอกสารก็มีความพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งซึ่งในการมาครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับก็จะมีการประเมินสองครั้งนะครับก็ขอชื่นชม ที่ผู้บริหารแล้วก็ครูเจ้าหน้าที่ได้ให้ความสะดวกในการตรวจติดตามในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทางโรงเรียนได้ให้ความร่วมมือ ครับขอบคุณมากครับ